สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้เข้ามารับชมช่องทองม้วนสาวภูไทนะคะ ขอบคุณการกดไลค์กดแชร์ทองม้วนสดทองม้วนกรอบไหมคะวันนี้เราออก30 บาทค่ะ สองกล่องเหรอคะ เดี๋ยวนะ หนึ่งนะคะ ค่ะ ทองม้วนสดสองกล่องร้อนๆเลยมะพร้าวน้ำหอมเนาะ หยุดแม่ค้าหยุดไปหลายวัน60 บาทค่ะ ขอบคุณนะคะหยิบเลยค่ะ มาอุดหนุนนะคะสองกล่อง60 บาท จากเราหยุดไปหลายวัน เราก็มาเปิดร้าน วันนี้วันอาทิตย์ที่30 กรกฎาคม ตลาดปากน้ำนะคะที่เดิม เราหยุดไปเกือบ2 อาทิตย์2 อาทิตย์นั่นแหละ ไปทำบุญอาทิตย์หนึ่งออกไปขายที่งานฝั่งพระสมุทรอาทิตย์หนึ่ง เสาร์อาทิตย์ อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่3ลูกค้า เกือบจะหายหมดแล้ว บอก ถามแม่ค้าแถวนี้แม่ค้าแถวนี้บอกว่าลูกค้ามาถาม การทำทองม้วนสดสดๆนะคะ เราจะมาเปิดเตาทำตรงนี้เนาะอันนี้ใบตองรองกล่องก่อนนะคะ กล่องละ30 บาทอันนี้ก็จะเป็นถุง เซตนะคะ35 3 ถุง 100ก็จะมีรสกะทิหวาน เค็มต้นหอมผักชีพริกไทยผู้สูงอายุที่ไม่ทานเค็มไม่ทานหวาน มากก็จะเป็นเค็มกะทิก็จะเป็นของเด็กกะทิเนย3 ถุง 100แล้วก็มีอันนี้50นะคะก็มีทุเรียน แล้วก็เค็ม วันนี้ไม่มีกะทินะคะ50ทำไม่ทันนะคะ ช่วย หยอดแป้งทองม้วนสดเนาะใครเห็นแล้วไม่อยากกินให้รู้ไป ร้อนๆแป้งนุ่มๆมะพร้าวหอมๆมะพร้าวน้ำหอมแท้นะคะ ตรงนี้ นี่บรรยากาศ นะคะร้านหมูสดถ้าใครมา ที่จอดมอเตอร์ไซค์ธนาคารกรุงไทยตลาดบางฆ้อง แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นธนาคาร อันนี้เมื่อก่อนจะเป็นทหารไทยแล้วเปลี่ยนมาเป็น TTB แล้วก็ตลาดสดนะคะตรงนี้จับจ่ายซื้อของ ชาวต่างชาตินะคะเขาจะมาตุนของไว้วันหยุด มาซื้อของไว้ เขาจะไว้ไป เอาไว้ไปวันทำงานเขานะคะ ที่นี่เป็นวันหยุดยาว หยุดหลายวัน และพรุ่งนี้ก็หวยออกนะคะแผงลอตเตอรี่เช้าๆก็ยังไม่คึกคักเท่าไหร่เดี๋ยวสายๆนะกับพรุ่งนี้หวยออกวันที่31ก็จะมีคึกคัก ก็มีร้านน้ำนะคะ ทานกันไป อันนี้ก็จะเป็นทางร้านโจ๊ก ของเรานะ อันนี้น้ำเต้าหู้อันนี้อร่อยที่สุดในโลก เพื่อนซี อันนี้ร้านกุ้งสาขาวันนี้ของน้อยนะคะน้ำลงนะคะ มีปูมีกุ้งวันนี้ของน้อย นะคะ อันนี้เราจะทำไว้ร้อนๆเราทำไว้เยอะๆอันนี้คือตัวขนม ทองม้วนสดนะคะต้องมาลองนะคะต้องมาลอง ขายตั้งแต่6 โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ เช้าเราก็ออกมาก็ ลูกค้ามารอ เราทำไปเรื่อยๆนะคะเราทำไปเรื่อยๆเพราะว่าถ้าทำไว้แล้วมันจะเย็นลูกค้าก็จะไม่ชอบเอา แบบเย็นมาก็จะขอร้อนหน่อยขอร้อนหน่อยนะคะ แต่ยังไงนะคะมีคลิปต่อไปเราจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะขอจบแค่นี้ก่อน ขอบคุณที่เข้ามากด ดูกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอฝากช่องด้วยนะคะผิดพลาดประการใด ต้องหยุด นะ 2 กล่อง 60 บาท กล่อง40ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ตอนนี้ แม่ค้าเปลี่ยนมือนะคะมาทำเองแล้ว ไม่ทัน9 โมงมีส่งลูกค้านะคะ ไปส่งถึงที่ ทั้งหมด9 กล่อง300 บาท เดี๋ยวรอติดตามดูนะคะ
ครับรสเค็มมีรสเค็มกับรส ทุเรียน
ทองม้วนไหมคะม้วนสดม้วนกรอบไหมคะ
ครับผม
มะพร้าวน้ำหอมนะคะ
หั่นเนื้อทุเรียนใส่นะ ทำเฉพาะหน้าทุเรียนใกล้จะหมดแล้วแหละ
ใหม่ๆเลย อายุเท่าไหร่
50เหมือนกัน
50 35ก็มี
ครับ
สดเอาไหมคะ
อร่อยอย่างละ
สดไม่เอา
อร่อยคนละอย่าง
เคยมาซื้อยังคะ โอ้พี่ขายแต่เสาร์อาทิตย์นะ6 โมงเช้าถึงเที่ยงนะคะ
เพราะว่าทำเองหมดเลย
จ้าเบอร์โทรมี
ครับ
ค่ะยังไงถ้าให้ส่งอยู่ที่ไหนคะอยู่แถวไหน
ครับครับ
โอ้เคยไปส่ง
เคยเมื่อก่อนเคยไปส่ง
เคยไปส่งมาขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ เจ้าไหนนะ
พฤกษา28
ไม่ใช่ ใช่ ครับ
หนูหยุดหลายวันมาถามหาหนูไหมเนี่ย
ตัวนี้สวยกว่า
อาม่า หนูหยุดหลายวันมาถามหามีใครมาถามหาหนูไหม
ถ้าสวยก็กินเข้าไปก็ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ลูกค้าบางทีก็อยู่บนมอไซค์ไม่ลงมาก็สั่งก็มีนะคะ เราก็ต้องบริการถึงที่
ต่างจังหวัดครับ
ไปต่างจังหวัดแล้วก็ ญาติมา ก็เลยหยุดหลายวัน
กินไป25 บาท
ขอบคุณนะคะ
ครับ
หยุดยาวตั้ง2 อาทิตย์
เพิ่งมาแล้วเนี่ย
เพิ่งมาเนี่ย
วัน
คึกคัก คลิปเช้านี้เราจะเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พอดีผู้ช่วยเราไปส่งของไม่มีใครอยู่ช่วย ต้องทำด้วยต้องขายด้วยนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณเข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ